สาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อะไรวะ
อ่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะนะฮะ
อ่าฮะ
ก็วันนี้นะฮะผมจะมา เล่าเกี่ยวกับประวัติของบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกเลย
โอ้โหบริษัทอะไรครับเนี่ย
ถือว่าบริษัทเขานี่ ดังชื่อดังมากเลย
ชื่อดัง
บริษัทชื่อนี้มีชื่อว่าฮะเป็นตัวภาษาอังกฤษเรียงกัน4ตัวนะฮะ
สี่ตัว
ตัวย่อเขามี4ตัว นั่นก็คือตัวแรกก็คือตัว
อือฮึ
T ฮะ
ตัวที
ตัวที่2 คือตัว B
ตัวบี
และ WA
โอ้ย
ย่อมาจาก งงนะสิงงนะสิ
อ่าเออ งงครับผมไม่รู้จริง
บริษัท TBWA นะครับเป็นบริษัทที่รับจ้างทำโฆษณา
ๆอืมทำโฆษณา
รับจ้าง เอาแบบโฆษณาให้กับลูกค้าทั่วโลกเลย
อืมหือ
บริษัท TBWA เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1970โดยมีผู้ก่อตั้งด้วยกัน4คนครับ
อือหือ สี่คน
คนแรกคือ วิลเลียมจีทาโกส
วิลเลียมจีทาโกสนะ
yeah วิลเลียมจีทาโกสนี่ พ่อคุณป่ะครับหน้าคล้ายๆกันนะฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
<laughs> คนที่
ผมหน้าโหลฮะ
2หน้าโหลที่มี 12อันใช่ป่ะ
อ่า <laughs> ต่อดีกว่าคนที่สองครับ
คนที่ 2ฮะ ใครครับเนี่ย คลอดิสบอนนา
ครอสบอนนาร์ด
ครอดอ๋อครอดบอนนา
อ่า
เป็น บุคคลที่น่านับถือมากคนนี้ ผมเจอเขาทุกทีต้องไหว้
อืม โอ้โห
ตอนนี้ได้บวชอยู่วัดบางขันนะ
ทำไมครับ โอ้โห
<laughs> คนนี้วัดนะ
เขาบวชอยู่
ขบวนอยู่วัดเจอแล้วต้องไหว้นะฮะคนที่2ครับไอ้คนที่3ครับ ยูริไวเซนเดเจอร์ เอ้ยถูกป่ะฮะ
ยูริไอเซเลนเจอร์ไวเซเลนเจอร์
อ๋อยูริไวเซนเดเจอร์นะครับ คนนี้ก็
อืม
เป็นผู้หญิงแกร่ง
เป็นผู้หญิงแกร่ง
ใช่ป่ะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันเป็นผู้ชายสิเออ
มั่ว ผู้ชายเป็นผู้ชายนะฮะต้องบอกเป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายนะฮะ อ่ะ ต่อไปคนที่4ครับที่เป็นคนก่อตั้งร่วมกับ3คนที่ผ่านมาก็คือคุณเปาโลเอา
อโรดีอโรดีอโรดีนานาจา
<laughs> โรดีไม่ใช่โรตีแล้วนะจ้า
<laughs> แน่นอนนะ
เปาโลอันโนดี
อโรดี
โดยชื่อ TBWA เนี่ยมาจากตัวอักษรย่อของ4คนที่ผมกล่าวไปฮะก็คือคุณทาโกสก็คือตัว
โอ้
T
โอ้
บอนนาร์ดก็คือตัว B
อู
อ๋อฮะ ไวเซนเดเจอร์ก็คือตัว
Y
W
W โอ้โห
yeah และคนสุดท้ายคือตัว A ก็คือคุณ อบอดี
อโรดี
อโรดี อ่านผิดอยู่เรื่อยอโรดีนะฮะ
อโรดี
อ่ะเลือก TBWA นี่ครับก่อตั้งขึ้นอยู่ในกรุงปารีส
โอ้ยปารีสเนี่ย
คุณรู้จักไหมฮะกรุงปารีส
รู้ครับผม
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่สหรัฐอเมริกาโอ้ย
ห้องสิ ปารีสนี่ฮะกรุงปารีสที่มีหอไอเฟล
อ๋อไอเฟล
หอไอเฟลนี่คุณรู้ไหมครับมีกี่ชั้น
โอ้โหยจะไปรู้ไหมล่ะ
เอ้ามึงตอบมึงก็ดื้อๆอย่างนี้เลย
มีหลายชั้นอ่ะ
มีหลายชั้น
ใช่
แล้วแต่ เลย อ่ะกรุงปารีสครับของประเทศฝรั่ง ฝรั่งรู้จักไหมฝรั่ง
อืม
ฝรั่งนี่ประเทศอะไร
ฝรั่งเศส
Yeah ไม่ใช่ฝรั่งทนไม่ใช่ฝรั่งทน
เดี๋ยวโดนตบเออ มาโอเค
ไม่ใช่ฝรั่งทนนะฮะโอเคครับที่ระบริษัท TBWA เนี่ยตั้งอยู่ในกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศสนะฮะ
อ่าฮะ
อ่ะหลังจากนั้นครับหน่วยงานของบริษัท TBWA เนี่ยได้สูบซื้อตัวไปครับ
โดย
คือเขาเก่งมากไงก็เลยซื้อตัวไป
อืมฮึ อ๋อ
โดยบริษัทของ Omnicom
โอมิครอนอืมฮึ
บริษัท Omnicom เนี่ยซื้อตัวไปในปี 1993 เป็น อ่ะบริษัท Omnicom เนี่ย เป็นบริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัทที่
น่าเชื่อถือ
เอาใหม่
ใช่ไหม
บริษัท Omnicom เนี่ยเป็นบริษัท Omnicom เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยบริษัท Omnicom เป็นบริษัทที่
<laughs> อย่าพูดคำหยาบครับ รายการเราเด็กดูเยอะ
ถือว่า <laughs> บริษัท Omnicom ถือว่าเป็นบริษัทที่รับจ้างโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
อ๋อรับจ้าง
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้ย
มีชื่อเสียงมากใช่ ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่
อืม
ซึ่งมีสำนักงานอยู่ <clears throat> ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในทั้งแมนฮัตตัน
แมนฮัตตัน
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก
และสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
โอ้โหก็รู้อยู่แล้วครับว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นเจ้ามหาอำนาจนะฮะ
ใช่แล้ว
และบริษัท โอ้โหโฆษณาที่ใหญ่ระดับโลกไปอยู่ในโอ้โหในประเทศเขาด้วย
อืม
ถือว่าสุดยอดเลย
พูดไม่ออกเลยนะ
พูดไม่ออกเพราะว่าอะไรเนี่ย อิ่มข้าว
อืม
<laughs> อิ่มข้าวเหรอ อ่าน ต่อไปครับในช่วงปี 1990 บริษัท Omnicom ได้ร่วมกับหน่วยงาน
เออมีครับ
TBWA และอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรวะ
อ่านว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยทีมงานน้อง
ชัดเดย์
เอ้ย
ชัดเดย์
ใช่เหรอ น้องเฮ้ยทีมงานอ่ะ
เชดเดย์ บริษัทที่อะไรชื่อเชดเดย์
มาช่วยพิธีกรหน่อยพิธีกรอ่านไม่ออก
ฮะ
ใช่เด
ชัยเดย์บริษัทชัยเดย์และฮั
อ๋อ ฮัน ฮันส์
น
ฮันส์
มึงอ่านออกปะเนี่ยมึงเรียนภาษาอังกฤษกับใครวะ
ฮันส์ โอ้โหยเรียนที่เดียวกัน
Hunt อ่านดิ
ฮัส
ฮัน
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 ลาคาลิ
<laughs>
ลาสคาลิ
เออรักคริส
อ๋อ
อ่ะ
ก็รวมบริษัทเนี้ยไว้ด้วยกันครับเพื่อสร้างเครือข่ายบริษัท Creative เอาไว้ทั่วโลก
เรจิ
Creative ก็คือ
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์เหมือนมหาวิทยาลัยเราครับ
โอ้ย
Bangkok University Creative University ครับบริษัทมหาลัยแห่งคนสร้างสรรค์บริษัท
โอ้โห ไม่ค่อยโฆษณาเลยนะ
เราเป็นเด็กมอกรุงเทพเราต้อง
อ๋อ
เราไปนิดนึงนะฮะ
อย่างนี้นี่เอง
อ่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป บริษัทก็มีส่วนร่วม บริษัทก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดกันมากขึ้นครับและมีการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเพื่อความแข็งแกร่งให้กับคนทั่วโลก
โอ้โห
ไม่ใช่ กูอ่านผิดมึงก็ไม่ขัดกูเลยนะโอ้โห
กับบริษัท ก็ไม่เห็นนี่หว่า
และ <clears throat> บริษัทก็มีส่วนร่วม
อืมอืม
บริษัทก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้นและมีการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทครับ
อืม
โอ้โหนี่มึงจะเอาเยี่ยงใหญ่มาขนาดไหน นี่มึงจะครองโลกอะไรหรือไง
ให้ตาย โอ้โห
ฮะแต่กูก็เป่านกหวีดซะหรอก
ไอ้
และในช่วงกลางปี 1990 คุณเกิดหรือยัง 1990 ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
อ่าฮะ โอ้ยยังครับ <laughs> จะบ้าเหรอ
ทำไมไม่บอกให้พ่อ รีบรีบล่ะ
ไอ้ย
จะได้เกิดมาทันอ่ะ
ช้าๆได้พาเล่มงาม
โอ้โห และในช่วงปี 1990 ครับ บริษัท TBWA ได้เติบโตอย่างรวดเร็วแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยฮะรวมถึง
ไปทั่วโลกเลยรวมถึงประเทศเราด้วยโอ้โห
ประเทศไทยด้วย และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกครับ ต่อมาในปี 2004 เอาแล้วไงปี 2004 ไง
ทำไมครับทำไม
ก่อนปี 2004 เนี่ยคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้คุณก็บอกดิ
เป็นปี 2003